สวัสดีครับ วันนี้ชัดก็จะมารีวิวเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับ 2.2 เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นปี 2016.17 นะครับผม คันนี้ก็ชัดเก็บงานเสร็จนะครับ ก็ซุ่มใช้งานอยู่ประมาณสักเกือบเดือนแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวขายให้นะครับผม คันนี้ก็เป็นสี two-tone นะครับ สีน้ำเงินออกทองนิดๆนะครับผม ก็รถ คันนี้เป็นรถลำดับที่ 2 จากป้ายแดงนะครับ รถไมล์40,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมก็ตกแต่งใส่โปงใส่อะไรมานะครับผมสภาพสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับชัดได้มาชัดก็มีการ เข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนแรกได้มาเนี่ยไฟมันโชว์นะ ไฟกันลื่นไฟ ที่ปัดน้ำฝนมันโชว์นะ ผมก็เอาไปเข้าศูนย์เช็คระยะมานะครับ ปกติ ทางศูนย์แจ้งมาว่าไฟสายไฟขาด2เส้นนะครับ หนูกัดนะครับผมก็แก้ไขมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้ชัดก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม สีรอบคันก็สีเดิมบางนะครับ ผมจะมีเก็บแค่ฝากระโปรงมาแค่ชิ้นเดียวนะครับ ตอนแรกมันเป็นรอยสะเก็ดหินนะครับ มีเก็บมาแค่ชิ้นเดียวนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ Wildtrak นะครับผม Highlander นะครับผม เซ็นเซอร์หลังใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่นะครับผมเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยอยู่นี่นะ ใช้งานได้หมดเหมือนกัน นี่นะครับผม แล้วก็ ที่ปิดฝาท้ายนะครับ นี่ใช้งานได้ นี่ผมก็มีของอะไรของผมด้วยนะเมื่อวานผมก็ใช้งานอยู่นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ชึบ นี่นะครับผม รอบคันสวยรถก็ไม่มีอะไรนะครับ ของแต่งก็ทั่วไปนะฝาครอบไฟท้าย ฝาครอบไฟหน้า แล้วก็ฝาครอบมือเปิดนะครับผมก็ทั่วไปนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในก็เดิมๆนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็ก multifunction นะครับ นี่นะครับ ไมล์ 40,000 กิโลนะครับผม นี่นะครับ จอ Android 9 นิ้วนะครับ มีกล้องถอยนะครับผม นี่นะครับ เบาะสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่เบาะสภาพสวยๆเลย สภาพสวยกิ๊บนะครับ นี่เบาะสภาพสวยกิ๊บเลย นะครับ พรมกระดุมครบๆนะครับผม อันนี้มีถาดรองด้วยนะ พรมกระดุมนะ เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูเบาะหลังกัน เบาะหลังก็เดิมๆนะครับ นี่นะครับ มีเท้าแขนด้วยอึ๊บ วางแก้วน้ำได้สะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ สภาพเบาะยังสวยกริบอยู่เลยนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับก็เปิดห้องเครื่องมาแล้วนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับ รถไม่เคยมีชนนะครับผมคานหน้าเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม น็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับก็จะมีขยับแค่ฝากระโปรงเพราะว่าผมเก็บ ริ้วรอยไปนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้ โอเคเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับ นี่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม รถเข้าศูนย์เช็คระยะมาเรียบร้อยนะครับผมใช้ไปแค่1,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับส่วนล้อแม็กยางเนี่ยลงพื้นไม่ถึง500โลนะครับผม นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวภายในแล้วก็ลองขับกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผมก็ไมล์ 40,000 กิโลแท้นะครับผมก็พวงมาลัยมัลติใช้งานได้ครบหมดนะครับเดี๋ยวลองดู เนี่ยเลือก Entertainment เนี่ยดูได้เลยว่า AM FM USB Bluetooth นะเนี่ยผมกดแล้ว เลือกได้หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็เลือกได้หมดเลย นี่ดูเกจน้ำมันดูอะไรได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ หรือจะเลือกอย่างนี้ก็ได้เป็น Trip Fuel Economy นะครับ Driver Assist นะครับ Setting ลองเลือกลองอันนี้ก็จะทั่วไปนะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ชิปประมาณนี้นะครับ Cruise Control ใช้งานได้ครบหมดนะครับ แล้วก็จอ แอร์ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับผมนี่หรือไม่ก็อีกอย่างนึงก็ปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน กดนี่ ชึบนี่เลือกได้หมดเลยนะครับ กดได้ นะมันก็จะปรับ นี่แล้วก็อุณหภูมิ auto อะไรก็ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับนี่ตรงนี้ได้หมดเลยนะ นี่อุณหภูมิ แอร์สองฝั่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เชื่อมบลูทูธได้ ต่อ Apple CarPlay ได้เหมือนกันนะครับจอนี้นะครับ นี่แหละ จอแอปต่อ Apple CarPlay ได้หมดเลย ชึบ นี่ สามารถเชื่อมต่อได้เปิด YouTube เปิดอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ นี่ใช้งานได้ครบหมดนะครับ กล่องแว่นนะครับผม ชึบ ก็กระจกไฟฟ้าอ่ะลองเทคกระจกไฟฟ้าหน่อยใช้งานได้นะครับ หลังซ้ายอ๋อกดสวิตช์ไว้ดีกว่า นี่ตอนแรกกดอันนี้ไว้นะแม่งเอาลงไม่ได้ ก็เลยต้องเมื่อกี้เลยลงไม่ได้นะครับ กระจกใช้งานได้ครบหมดนะครับ ข้างหลังใช้งานได้ครบหมดนะครับ ก็มีอะไรอีก อ๋อ book service นี่ book service อยู่นี่ เพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะมา นี่นะครับ วันที่ 21 เดือน 1 ปี 68 นะครับเพิ่งเข้ามาไมล์ 40,649 กิโลตอนนี้ไมล์ 41,851 กิโลนะครับ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จต่างๆนะครับว่าทำอะไรมาบ้าง นี่นะครับประมาณนี้ 7,000 กว่าบาทนะครับ นี่เขาจะมีโชว์เลยไฟแอร์แบ็กโชว์ไฟฉีดน้ำกระจกโชว์นะครับ สรุปว่ารถไม่ได้เป็นอะไรเลยสายไฟกล่องฟิวขาด2เส้น จบ นะครับแก้ไขจบเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผม นี่ตัวเจนนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับผมชอบมากนิ่มมากนะครับผม มีรถมา รถอัตราเร่งปกติดีนะครับ เครื่องช่วงล่างแน่นปึ๊กไม่ต้องกลัว ขับขี่ดีนะครับ เดี๋ยวผมลองเหยียบดูนะครับ นี่ 110 120 นิ่งๆเลย130แค่นี้พอนะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ผมขาย 449,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ออกรถฟรีดาวน์ ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาท 6 ปีนะครับรถอยู่ชลบุรีบางแสนมาดูตัวจริงกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ